ก็โอเคครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมคือเกมเมอร์เดช Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงไอเนี่ย DLS 2020 นะ เพื่อเข้า YouTube ก่อนเลย แล้วก็ไปหาในช่องที่สอนลง นี่นะ พวกนี่นะ ผมก็ตัดตัวโฆษณาให้ นี่ ก็นะ แล้วกดตรงนี้นะ กดตรงอ่านเพิ่มเติม แล้วกดตรง APK แล้วกด APK ก็เสร็จก็ดาวน์โหลด เมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้ว คุณก็มาดาวน์โหลด OBB กดโหลด OBB ไปเลย จะไวกว่า APK นะ ผมก็ตัดตอนเสร็จแล้ว มากันเลยนะ มา กดติดตั้ง APK แล้วนะ มันก็จะมาให้เป็นรูปแบบนี้นะ แต่ทุกคนจะเพิ่งเข้านะครับ ต้องรอก่อน ต้องรอให้ OBB อันเนี้ยเสร็จก่อนนะครับ ตั้งแต่ตอนมาเลยก็แล้วกันนะครับ ไปก่อนแล้ว ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับผม ไหนอะ นี่นะกดเข้าไปเลย แล้วให้ทุกคนกดตรงกลางนะใช่นะกดเข้าไปปุ๊บ คลิกหนึ่ง มันก็มาเจอกันนี้นะ แล้วก็กด copy กดตั้งช่วงบนกด Android กด OBB นะ ก็มาวาง แล้วกด นี่นะ Apply to all file นะ กดไปเลย แล้วกด Replace ตรงนี้นะ แค่นี้ครับผมก็เสร็จแล้ว นี่ตัวดรีมลีกของผม นี่ฮะ ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเปลเกมเมอร์เดีย Channel เลยนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย